บ่มีสนูแม่นบ่ <laughs> นี่นะครับแล่นว่าวครับ เดือนสิบเอ็ดสิบสอง ลมล่อง แล่นไปพุ่นแม่พูนสอดไปทางหุ่นน้ำพุ่น <laughs> ระยะทางมันจะไกลหน่อยนึง เป็นวิถีชีวิตชาวบ้านครับ เด็กๆเล็กน้อยผู้หลักผู้ใหญ่ ก็แล่นได้พี่น้อง ประเพณีเฮา สืบสานกันมาครับ
ล้มแล้วปล่อย
<laughs>
บักเกินไปเกินปล่อยแม่ปล่อยแม่บักง้อปล่อยแม่ล้มแล้ว
ขึ้นยากว่าไงขึ้นอยู่มันก็มีลมขึ้นไปแล้วเบิดลมไปลงคือเรา มันดวงไงพื้นที่มันแลนหน่อย
ไงสิถ้ามันบักเจียมบ่เม็ดแปดบ่
เวียดแจ็คแล้ว
สบายดีสวัสดีเด้อพี่น้องสบายดีสุผู้สุคนครับสวัสดีตอนบ่ายสองบ่ายสามครับพี่น้อง ว่าสิลงไปหน้าครับมื้อนี้เมื่อวานบ่ได้ไปครับ มามึงเขาเจ้าเขาเจ้าดูถอกหมดแล้วพี่น้องเขาเจ้ามะลิพี่น้อง ถอกหมดแล้วพี่น้อง ครับ ธรรมชาติสร้างมาพี่น้อง พระเจ้ามะลิกำลังถอกพี่น้องมันก็มีแต่ห่วงใหญ่ๆ สิลงไปหน้าเลยครับเด้อ ตอนนี้ไปประธานหอครับ ลมวีวีฝนก็เศร้าตกแล้วนะพี่น้อง ฝนเศร้าตกแล้วครับ ว่าสิลงไปหน้าไปเมืองเขาน้ำครับ เอาเริ่มถอกถึงเมื่อพี่น้อง ฝนก็หยุดตกแล้วพี่น้องลมวีวีเด้อครับ เอากำลังเริ่มถอกกันสิหมดทุกเจ้าแล้วครับพี่น้อง ลองดูพี่น้องน้ำทงน้ำทา ฝนเศร้าแล้วละแถวภาคเข้านี่ เขาก็เริ่มถอกเริ่มกอง นี่ครับเริ่มถอกเริ่มกองหมดแล้ว เพราะว่าเขาเพิ่นเขาโตเริ่มถอกเริ่มกองหมดครับ ก็ สิ้นเดือนนี่มันก็จะเริ่มเหลือง เริ่มเหลืองเริ่ม ม้วยกันครับพี่น้อง เมื่อวานก็บ่ได้ลงมาเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้น้ำเขื่อนเพิ่นก็ปล่อยมาอยู่แต่ว่าเฮาก็บ่ได้ เอาน้ำกันรู้ละเพราะว่าน้ำในนาก็เหลืออยู่ จากนี้ไปหาเหลืองเกียวนี่ก็ บ่เอาน้ำก็ได้พี่น้อง ฝั่งทางฝั่งคลองฝั่งนั้นก็เขาพ่อใหญ่จ้อย เริ่มถอกสิครบแล้วพี่น้องสองสามมือ แป๊บเดียวครับพี่น้องแป๊บเดียวเขามันถอกมันกองเลย เร็วแห้งพี่น้อง เพราะว่าของอยู่กับน้ำเนี่ยมันเร็วพี่น้อง โตวันโตขึ้นหน้าที่ต่อหน้าที่เลยมันถอกขึ้นกองเลย แป๊บเดียวมันก็ถอกหมดครับ ยิ่งเขาพ่อปุ๋ย ใส่ปุ๋ยหลายยังถอกเร็วพี่น้อง สัตว์เร็วต้นใหญ่ ถอกเร็ว ตอนนี้ก็บ่ายสองบ่ายสามแล้วพี่น้องเด้อ ทางมาให้มาหน้าเฮาก็สะดวกสบายพี่น้องกับเมืองดูครับ เห็นบ่ครับพี่น้อง เฮาบ่ได้โม้เด้ครับทางมาหน้าเฮากว้างขวางหรูหรา รถแล่นขึ้นแล่นลงสบายแต่เฮาก็จอดไว้เทิงอยู่ แต่บ่จอดไว้เทิงก็บ่มีคนจับกล้องให้พี่น้องจับโทรศัพท์ให้บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเฮาเมือง ก็เลยจอดไว้เทิง ลมวีวีปลากำลังสิลงพี่น้อง เขากำลังมั่วนี่ปลากำลังสิลงครับ ดักหลอบใส่หลอบใส่หยังใส่ตรงใส่หยังก็สิได้กินอยู่ครับ ครับน้ำในคลองก็บ่ถือว่าหลายพี่น้อง เฮาก็สิกักไว้ระดับหนึ่งบ่ให้มันลดลงครับ บ่ให้มันลดลงแห้ง แต่น้ำในคลองลดลงแห้งน้ำในนามันก็ลดลงตามครับเพราะว่ามันก็ คลองมันก็เป็นอีกระดับหนึ่งมันต่ำกว่าหน้าพี่น้อง แต่เป็นทุกปี ผู้ขาก็สิมาใส่รอบเด้อปีนี้บ่ได้ใส่ พอสิบ่ใส่นี่ก็ใส่ไว้ให้เพิ่นยามเขาเจ้ายามซื่อๆพี่น้องเฮาก็ขี้คร้านมายาม เขาเจ้ามายามมาหยังได้ล่ะเฮามายามยามเช้าก็เสียอารมณ์ บ่ได้ปูได้ปลาแต่ก็เสียอารมณ์ครับ ขี้คร้านมาใส่ใหม่เขาเจ้ายามแล้วเขาเจ้ายกทิ่มไว้ เขาก็เริ่มกองแล้วล่ะพี่น้องสิ้นเดือนนี่ก็สิเริ่มเหลืองกันละ ก็จะมีข้าวเหนียวสูงปนแน่ อาจจะมีข้าวมะลิแน่ปนนิดหน่อยก็ธรรมดาพี่น้องเฮ็ดนา เพราะว่าเขาเฮ็ดนาหลายเที่ยมันก็ มีผลบางที่ก็ข้าวหน้าปางปนก็บ่หลาย บางที่ก็มีข้าวเจ้ามะลิปน ข้าวเหนียวสูงปน ปนมันก็ส่วนน้อยพี่น้อง แต่ลงมาทงไห้ทงหน้ามันก็เงียบดีพี่น้องเงียบร่มเย็นสบาย จิตใจผ่องใสล่าเริง โอ้ว่าลงมาแล้วมันเงียบ มันมีเสียงงอกงอกแงกน้ำทงไห้ทงหน้าครับ มีแต่เสียงลมเสียงเข่า เสียงลมพัดใบเขาดังวีวีเขาบอก กับมองเมืองเขาเมืองน้ำเพื่อเก่าแต่พี่น้องเอ้ยบ่ได้ไปใส่ดอก ขอบคุณพี่น้องเด้อที่เขามาติดตามมาเมืองครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ ขาดอีกสองร้อยกว่าคนครับ จังสิผ่านพี่น้อง ขาดผู้ติดตามอีกสองร้อยกว่าครับ ฝากพี่น้องที่เขามาเมืองกดติดตามเลยเด้อพี่น้องเด้ออย่าถิ่มกันเด้อครับ ก็ชั่วโมงเท่าไรล่ะพี่น้อง ตามคนกำหนดไว้ชั่วโมงสี่พันกว่าเท่าใดแล้วสี่พันกว่าแล้วชั่วโมงเฮา แต่ผู้ติดตามเฮาเนี่ยยังบ่ทันถึงพันพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหลายๆเลยพี่น้องเด้อขออีกสองร้อยกว่าคนครับ คลิปนี้ก็ลงมาถงมาทาครับ มาเมืองไห้เมืองหน้าเมืองเขาคือเก่าครับ มาก็บ่ได้โดนพี่น้องบ่ยางอ้อมครับ อันยางอ้อมหลักขั้นค่าย หญ้าครับน้องคนแท้ครับนี่ก็คือตัดไปแล้วก็ถือว่าบ่เกิดหลายเพราะว่ามันบ่เกิดไข่เกิดแล้วเพราะว่ามัน เขาขึ้นสูงแล้วเขาถอกแล้วมันก็เริ่มงำแล้วหญ้ามันเริ่มงำแล้ว แต่ฝนบ่ตกมันก็ยาวซ่าบัดมันก็สิบ่ค่อยได้ยาวมันก็สิบ่ได้ตัดพี่น้อง คาดว่าเกี่ยวขนาดตัดหญ้าเที่ยวนี้ก็ฮอดเกี่ยวเขาเลยครับ ก็สิบ่ได้ตัดพี่น้อง มื้อนี้ก็บ่เห็นพ่อใหญ่จอยลงมา เมื่อวานมื้อก่อนเห็นอยู่ครับ สงสัยเราไปทำงานให้เฒ่าแก่อยู่ในเมือง พ่อใหญ่จอยแล้วเฮ็ดนานำเราทำงานนำเด้อพี่น้องเด้อเฒ่าแก่โทรมาให้ไปเฮ็ดงานเราก็สิไป เฒ่าแก่เราใจดี อยู่ในเมืองเฒ่าแก่เรา ใจดี เฒ่าแก่พ่อใหญ่จอยใจดี ฮักลูกน้อง ลูกน้องมาเฮ็ดในเฮ็ดนาก็บ่ได้ว่า แต่ว่างก็ไปเฮ็ดงานซอย หาเฒ่าแก่แบบนี้หายากเด้อพี่น้องเด้อ ก็ขอย่างมึงเข้าไปเรื่อยๆพี่น้อง เข้าเมืองน้ำไปเรื่อยๆนำกันครับลงทงโคงทา ทงไฮ่ทงหน้าครับ เขาก็เริ่มที่ทยอยถอกสิเบิด คาดว่าสิ้นเดือนนี่ก็สิเริ่มถอกเบิดแล้วก็สิเริ่มกองเริ่มเหลืองพี่น้อง ทางเมืองไทยเฮานี่ใส่ข้าวเหนียวเตี้ยเลยครับเด้อส่วนมากกขหกน่านห้าเก้าครับ นี่พี่น้องกขหกน่านห้าเก้ามองดูนี่ อากาศปีนี้ก็จะกับ บ่ดีปานใดพี่น้องเขามันก็มี บางทีก็แห้งขาวเป็นห่วงก็มี ปีนี้อากาศบ่ดีปานใดครับ นี่แหละพี่น้องห่วงข่าวมองดูครับนี่ ข่าวหยอดได้พี่น้องมองดูนี่ บ่ห่างบ่ทีครับมองดูครับก่อมันบ่ห่างบ่ที ก่อละอย่างต่ำก่อละเจ็ดต้นแปดต้นนะครับ มันจะแตกกอดีขอหยอด นั่นแท้ถ้าหยอดได้ยี่สามสิบเส้นขึ้นไปนี่สี่สิบเส้นนี่ ยังแตกกอครับพี่น้องแตกกอแล้วก็ห่วงใหญ่ครับเกี่ยวกันหลายๆ เขาว่านที่หลายนี่มันมันบ่ดีเลยพี่น้องเขามันบ่ได้แตกกอมันจะล่ำต่อล่ำ แต่ว่าถ้าเขาเฮาหยอดเฮาดำเนี่ยมันที่ดีครับถ้าใส่ปุ๋ยได้รักษาได้ ก็ลงทงลงทามาผู้เดียวคือเก่าคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ กะหน้าเฮาจากหน้าไปบ้านนี่ก็บ่ไกลครับกิโลกว่าๆ ถ้าก็ขี่มอเตอร์ไซค์ก็ประมาณ ห้านาทีพี่น้องฮอดบ้านบ่ไกลครับ ไปที่ย่างมาก็ได้ย่างมาย่างไปก็ได้ครับ นี่แหละครับเขาพี่น้อง เขาก็ถือว่าห่วงหลายอยู่เด้พี่น้องมึงดู ห่วงแน่นหนาอยู่ครับ นี่แหละพี่น้องเขาหยอด ซ้ำเขาดำนะครับเด้อ อาทิตย์ที่ก็ดำหน่อยนึงพี่น้อง เพราะว่าลงมาหน้าเฮานี่มันสะดวกพี่น้องเห็นบ่พี่น้องทางเฮามันกว้างจางปางไปเลยครับมึงดูพี่น้อง นี่แหละทางลงมาหน้าเฮาแต่กี้มันก็สิเป็นแค่คันแท่ครับคันแท่ใหญ่ คันแท่ใหญ่ประมาณ เจ็ดสิบเซนครับก็เลยได้เอารถแมคโครเนี่ยมาจกคลองพี่น้องนี่มาจกคลองขึ้นครับนี่ มาจกคลอง จกคลองขึ้นมาเฮ็ดทางครับ พอคลองมันก็ ตันหน่อยนึงเขาก็เลยเขาก็เลยเอารถแมคโครมาจกขึ้น จกขึ้นแล้วก็เฮ็ดทางเขาก็จังได้ทางกว้างเท่าคู่มือเลยพี่น้องนี่แหละครับพี่น้องเป็นทางส่วนบุคคลนะครับเด้อ นี่ครับ น้ำเฮาก็จะเป็นตอนอยู่ครับเป็นพักเป็นพักเพราะว่าเฮากักไว้สองหม่องพี่น้องบ่ให้น้ำมันสะดุดลงไป บ่ให้น้ำมันลดเทีเดียวครับกะว่าข้าวเฮาสิเริ่มเหลืองเฮาจังสิโละตอนเลยครับ โละตอนให้น้ำมันไหลผ่านไปเลยบ่ให้น้ำมันค้าง โละตอนไปเลย ข้าวก็ถือว่าโอเคอยู่พี่น้องดูพี่น้องมันนำกันดู นี่ครับข้าว เห็นบ่พี่น้องห่วงแน่นหนาบ่ครับ ข้าวหยอดได้พี่น้องเด้อนี่ครับ เอาเฮาหยอดได้ครับเมืองห่วงดูพี่น้อง กะสิบ่ย่างอ้อมคือเก่าเด้อครับเด้อพี่น้อง กลับมาเมืองซับนี่นะครับระวังแต่ว่าบ่ให้น้ำขาดเกินไปหนูจะบ่เข้ามากัดครับ เอาก็ตัดหญ้าได้จังหวะพอดีเด้อพี่น้องเด้อตัดหญ้าแล้วฝนก็เศร้าตก หญ้าก็โป่งซ่า หญ้าก็สิบ่เกิดง่าย เพราะว่าแต่ฝนเศร้าตกแล้วหญ้ามันเกิดซ่า หลังจากนั้นเขาก็มาเกี่ยวข้าว เกี่ยวข้าวถ้ามีเฟี้ยงล่ามปิวมาใส่ทางเขาก็เผา เผาปุ๊บหญ้ามันก็จะตายไปนะพี่น้อง
มันก้าวเดียว
อืม
มัน มันมุนมัดทางล่าง
บ่ตอนบ่เป็นหูมันก็จะได้อยู่
อืมนี่มันก็เขานี่ละมีงานนึงเดียว ตัวข้างนี้คือเราเอาลอดกันกันมันมันมวนออกทางทางล่าง
เนกลงใส่ดินไปหลายๆนั้น
อืม เรียกว่าดิ
ดักมันจะได้บ่ ปานลงมาท่านเบิดบ่ท่านได้ลงหรอกป่า
บ่บ่ ป่าในร่มเดียว ตัวมันขึ้นยากแสงเขียนแต่ใส่บ่
โอ้ยรอบก็บ่ถึงฝั่ง
บ่เจ้าเจ้าอัน อันใส่ใส่ได้บ่แม่นแม่น
ได้งู <laughs> ปลาคอหน่อยตัวนึงกับงูเข้าบ่ใส่เลยนะ
ฮะ มันเป็นแต่ใส่บ่หั่น
ใส่มันก็สิได้อยู่นะใส่ ถ้ากันมาห่างหนูเนี่ยหนูผลไหนโพดหลายเกินมา น้ำมันแต่ยังหลายอยู่แม่นบ่ล่ะ นี่น้ำมันทั่วอันปลาอยู่พ่อใหญ่นี่ มามาอัดจ้าเถียงกันแท้ปล่อยน้ำเขาตลอด เห็นบ่ใส่เขาล่ามึงดูกันหลักล่างห้างแห้งขนาด บ้านสองเทียเราทั้งกลางเราบ่สามได้เด็ดเราป่าเลยนะ เอาไปมากกลายเป็นดีเลยแม่นบ่ เอาเหนียวเตี้ยมันมักแน่มันมักแนวนี่ล่ะ มันมักห่างๆ เวลาถอกจักมาตาไซ
มันบ่มีหม่องใส่หรอกนะ
อืม
มีหม่องใส่
จะครับลูกหลานเพิ่นว่าสิมาใส่รอบเพิ่นก็เลยบ่ใส่รอบเพิ่นมันน้อยครับน้ำมันยังหลายอยู่ ว่าสิใส่รอบก็เลยบ่ใส่ครับ ว่าน้ำมันหลายเลยรอบมันน้อยพร้อม คลิปนี้บ่มีหยังหลายเลยพี่น้องเด้อ ลงมาเล่นทงเล่นท่าเล่นท่าเย็นหน้า ก็จะกลับเข้าไปบ้านนะครับ ก็จะเริ่มสี่โมงนะมั่งพี่น้อง สี่โมงกว่าๆแล้ว แต่ลมลมตกอะ ดีแต่พี่น้อง อากาศเริ่มเย็นน้อยนึงแล้ว แต่กำลังอ่อนลงแล้วครับ ถึงเวลาเกี่ยวเฮาก็บ่ยากเด้อพี่น้องเด้อเฮาบ่มาก็ได้ครับ เฮาบ่มาเมืองก็ได้ถึงเวลาเกี่ยวครับบอกรถเลย สิไปลงบ้านเท่าใด สิไปลงสีเท่าใด ครับบอกเพิ่นเพิ่นจะจัดการให้ว่าเอาตัวนี้ไปขายตัวนั้นเอาไปขาย บอกเพิ่นจังซี่เพิ่นจะแก้ไปลงสีให้เลยครับ เกี่ยวแล้วเฮาก็จะเอาขึ้นไปเทใส่รถ เทใส่รถแล้วก็ ก็จะไปลงสีเลยพี่น้องก็จะเป็นแนวนี้ประเภทนี้ฝั่งไทยเกี่ยวข้าว ส่วนมากก็สิไปลงสีกันหลายครับเอาไว้กินนิดๆน้อยๆ ไปลงสีครับปุ๋ย ค่าพันธุ์ข้าวค่ารถเกี่ยวพี่น้อง เกี่ยวข้าวฝั่งไทยเฮาบ่ยากครับ บางทีเจ้าของบ่อยู่บ้านก็บอกว่าไปเกี่ยวให้แน่เด้อ หน้าอยู่หันอยู่นี่เพิ่นก็ไปเกี่ยวให้เลย เกี่ยวให้แล้วเพิ่นก็จะเอาเงินมาให้ฮอดเฮียน เพิ่นก็จะหักเอาค่าเกี่ยว ค่ารถแก่ครับ ง่ายๆครับบ่ยาก ขอบคุณทุกกำลังใจเลยพี่น้องเด้อที่เข้ามาเมืองมาชม คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับก็ลงมาเหรียญทงเหรียญทาคือเก่าครับพี่น้อง ฝากกดติดตามหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แต่ว่าวันบรรยากาศทงไฮ่ทงนาเฮาดีกะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ ขอบคุณหลายๆเลยครับเด้อที่เข้ามาชมมาเมืองครับนี่ทงไฮ่ทงนา กว้างขวางสุดสายหูสายตาครับ มันทางลงมาให้ลงหน้าเฮาก็ดีดีกว่าหมู่ดาพี่น้อง ในละแวกเนี่ยทางลงให้ลงหน้าเฮาดีกว่าหมู่เพราะว่าเฮาขุดขึ้นมาเฮ็ดทางเองครับ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ ไปแล้วครับ